อยูเหยาให้ฉันไปส่งเธอดีไหมระหว่างทางจะได้คุยกันไปด้วยไงหมอนี่น่าลำคาญเป็นบ้าไม่ละ่ะฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนายนี่ไม่เอานะาอย่าทำตัวแบบนั้นเลยสิคุณลุงกับคุณป้าก็บอกแล้วนะว่าให้เราอยู่ด้วยกันน่ะจะได้สารสัมพันธ์งานแต่งในอนาคตไงเฉาจินเฉิงฉันจะเตือนนายอีกครั้ง ว่าฉันมีแฟนแล้วและฉันจะไม่แต่งงานกับนายเพื่อตระกูลหรืออะไรทั้งนั้นไม่เกี่ยวว่าครอบครัวของฉันจะชอบใ้ตัวนายจะแค่ไหนถ้ากลับไปได้ก็ไปยกเลิกงานแต่งซะด้วยละ่ะลาก่อนให้ตายสิอยู่เหยาเธอช่างอ่อนตัวโลกซะจริงโลกใบนี้นะ่ะมันยังมีเรื่องที่เหนือกว่าการคาดคิดของเธออีกนะแล้วก็รอดูไอ้หมากี้แพ้นั่น จมอยู่ใต้เท้าของฉันได้เลยตั้งแต่ที่คุณฉางช่วยตระกูลของเราาไว้ทุกอย่างก็ดีขึ้นมากถือว่าเป็นการตอบแทนจากตระกูลเสียไม่ว่าท่านอยากได้สิ่งใดก็ขอให้ขอมาได้เลยเราสามารถหาทรัพยากรให้ได้เสมอคุณเสียคุณสุภาพเกินไปแล้วผมมีอย่างหนึ่งที่จะขอคุณช่วยออกไปก่อนคุณเสียเคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อนไหมครับ เหมือนจะเคยเจอแต่ก็พอรู้จักอยู่เหมือนกันเป็นลูกคลองจากตะกูลใหญ่ในเมืองอย่างจริงน่ะเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้มันก็ยากกว่าที่คิดสินะคุณฉางมีปัญหากับเด็กคนนี้อย่างนั้นหรอครับครับเจ้านี่ที่ทําให้พ่อของผมขาหักจนพิการและยังเป็นคนทําลายชีวิตของผมอีกด้วยในตอนนั้นผมไม่คิดเลยว่าทําไมคนรวยแบบนั้น ถึงต้องมาทำเรื่องไร้สาระกับคนแบบผมและพ่อด้วยพอจะช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อยได้ไหมครับถ้าใช่ดูอยู่เฉยมันก็คงไม่ได้ด้วยยังไงก็แก้ไขอะไรไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องหาให้เจอก่อนว่าใครคอยนุ้นหลังอยู่มันและตระกูลของมันด้วยคุณฉางไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยครับผมจะส่งคนออกไปตรวจสอบให้เองขอโทษที่ผมมาลบกวนนะครับคุณเสี่ยหลา ฮ่าฮ่าสุภาพเกินไปแล้วคุณฉางตั้งแต่วันนี้ปัญหาของคุณก็คือปัญหาของตระกูลเสีย่ยเช่นเดียวกันหงยี่หู่กังพี่ใหญ่พี่ต้องช่วยผมแก้แค้นนะครับดูสิ่งที่เจ้าฉางยี่มันทำกับผมสิครับมันทำให้หน้าผมเป็นแผลหลังจากนั้นมังกะท้ายพี่ออกไปสู้กับมันด้วยฉางยี่งั้นหรอไอ้เนิร์ดกระจอกนั่นน่ะหรอใช่ครับเหมือนว่ามันจะไปเรียนวิชาย,ยุธมาจากไหนก็ไม่รู้ มันแล้วพวกผมสามคนได้ด้วยตัวคนเดียวน่าสนใจดีนี่เห็นทีเสียวเย่คนนี้ต้องออกไปสั่งสอนมันสักหน่อยแล้วละ่ะไปดูกันหน่อยว่าเจ้าฉางอี้มันจะทำอะไรได้บ้างฉางอี้รอก่อนหูวห้าวมีอะไรกันหรอหลี่ชิง ส่งเฉาชีให้มาจัดการนายเฉาชีงั้นเหรอใช่ฉันนี่แหละใช่ในายนายคนนี้มีนามว่าเฉาชีฉางว้าวนั่นมันรุ่นพี่เฉาชีฉางนี่นะตัวจริงด้วยละทั้งเท่ทั้งเก่งแถมยังเป็นคนที่รับแชมป์จากงานแข่งวิทยายุทธรได้โปรดมาเป็นอาจารย์ของพวกเราจะค่าได้ยินมาว่านายแข็งแกร่งพอตัวเลยนี่ ฉันเลยอยากจะขอแลกเปลี่ยนที่อายุสักหน่อยไม่ละพอดีฉันไม่สนใจนะเมินเจ้าหมอนี่ดีกว่าแฮะฮะจจไปแหนของแกนะ่ะกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่แหละคือพลังที่แท้จริงกล้าหันหลังให้ฉันคนนี้งั้นเหรอวรยุทธ์โบราณหมิงจินสินะยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะ เอานี่ไปกินจำเอาไว้สะว่าถ้าแกรังแกงหมาเจ้าหนายของมัน <'m> ก็ต้องตามมาเก็บแบบนี้ล่ะไอ้กลัวเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ตอน,ตอนที่บริวร์เลือกแล้วสินะฉันคงต้องเอาจริงแล้วล่ะ <Come on. S 2> เหมือนว่าฉันจะต้องใช้นั่นแล้วสินะ Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed. And I've got nothing left. And I'm not quite there yet. But those words they'll regret. Cause I've got something left. And I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end. No.